Medirenclinic Center แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงคลินิก แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างหนัก และความใส่ใจในทุกขั้นตอน ทุกชิ้นส่วนที่นี่ถูกคัดสรรด้วยความพิถีพิถัน เพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีที่สุดให้กับ New Center แห่งนี้ อย่างเช่น ด้านหลังเคาน์เตอร์นั้นเราจะมีแผ่นหินธรรมชาติจำนวน สี่ แผ่น ซึ่งเป็นลายเชื่อมต่อกัน ประกอบกับลายหินธรรมชาติตรงโซนของบันไดทางขึ้น จะเป็นหินก้อนเดียวกันทั้งหมดแล้วมาผ่าและก็แบ่งทำเป็นลายเชื่อมต่อเป็นทางเดียวกันตลอดแนว ในส่วนของห้องศัลยกรรมเล็ก เราจะมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตฉุกเฉินอย่างครบถ้วน และมีบริเวณที่กว้างเพื่อสะดวกในการทำศัลยกรรมให้กับคนไข้
สำหรับหมอ ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของเงินมหาศาล แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเพียรพยายาม และการส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคน เราทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมั่นใจว่านี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ